แล้วมานะทุกคนต้องบอกเลยว่า skin Angel of Death เนี่ยครับก็เลือกได้ถูกตัวจริงๆนะให้นายเจมส์เนี่ยครับสุ่มได้สาวน้อยตัวที่นายเจมส์รู้สึกว่าโอ้ย ไม่อยากจะเล่นเลยพูดตรงๆ ว่าตัวของสาวน้อยเนี่ยครับถ้าให้ผมพูดตรงๆนะมันเป็นตัวระดับ tier ล่างๆเลยทุกคนมันเล่นยากเล่นยากไม่พอแถมไม่ พูดได้ไหม <laughs> ไม่เก่ง <laughs> ผมพูดเลย แล้วเดินมาอย่างนี้ยังไงอีการอ blink โดดซัดน่าจะเบิ้ลนะแต่ว่ามันเบิ้ลไม่ได้ครับเพราะอีกาเนี่ยเขาติดล็อกอยู่นะแล้วช็อตนี้ไม่ควรที่จะทำนะทุกคนพับไม้เสร็จแล้วเดินให้ฮันเนี่ยครับเขาเดินง่ายแล้วเขาพุ่งเนี่ยง่าย นั่นแหละช็อตเมื่อกี้ควรจะวิ่งไปตู้คอนเทนเนอร์นะถ้าวิ่งไปตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยครับไม่ให้ hunter เดินง่ายเนี่ยก็รอดไปแล้วนะแต่ถึงอย่างไรเนี่ยครับนายเจมส์จะบอกว่าสาวน้อยเนี่ย มันไม่เก่ง <laughs> ไม่ใช่ main สาวน้อยนี่คือตั้งกรุ๊ปแล้วนะตั้งกรุ๊ปเตรียมละเตรียมละแกไม่รอดแน่นายเจมส์ ไม่เอานะไม่เอานะมันจะไม่มีอย่างนั้นใช่ไหม ผมพูดตรงๆนะว่าสาวน้อยเนี่ยครับมันนั่นแหละคือมันโดน nerf หนักเกินครับตอนแรกๆอะที่สาวน้อยมาผมบอกใช่ไหมว่าสาวน้อยเนี่ยครับเป็นตัวละครที่เก่งมากๆ แต่เนื่องจากโดน nerf ไปประมาณ3รอบหนักๆครับคือมันหนักเกินไปนะไม่ว่าจะเป็นตอนที่ช่วยออกมาจากเก้าอี้แล้วไม่สามารถสิงได้ทันทีหรือตอนที่เราไปสิงคนป่าต่อให้ขึ้นหมูหรือไม่ขึ้นหมูก็โดนตีทีเดียวแล้วหลุดเลยอันนั้นเนี่ยครับผมรู้สึกว่าสาวน้อยมันโดนหนักนะถามว่ามันควรโดนไหมมันก็ควรโดนแหละแต่ว่า <laughs> อันนั้นมันคือความเก่งของมันไงทุกคน get ไหมแล้วนั่นแหละเหมือนจะโดน nerf อะไรไปอีกหลายรอบอยู่ถ้าผมจำไม่ผิดใช่ โดน nerf การผลักตัวเองเวลาที่ถูก stun คือสาวน้อยเนี่ยครับเวลาที่โดน stun หรือหมากัดเนี่ยมันจะไม่สามารถผลักตัวเองไปได้ อันนี้ผมว่าหนักนะ คือสมมุติว่าเราโดนหมากัดใช่ไหมทุกคนโดนหมากัดอะ skill patroller อะเราจะไม่สามารถ ใช้กระดาษเนี่ยผลักตัวเองให้ cancel หมาได้ อันนั้นอะผมว่าหนักนะเอาจริง หนักอยู่หนักอยู่ แล้วเหมือนจะเป็นตอนโดน stun ด้วยนะถ้าจำไม่ผิดแล้วเมื่อกี้นะครับถ้าใครเห็นไม่ผิดเนี่ยเห็นแว็บหนึ่งนะว่าคนป่าเนี่ยครับมารอรับ คนป่ามารอรับก็จริงทุกคนแต่ผมเนี่ยขอสารภาพตามตรงเลยว่าผม กดขึ้นไม่เป็น <laughs> กดขึ้นไม่เป็นคิดดูเอาละกันเมื่อกี้คนป่ามารับคนป่ามารับแล้วนะผมกดขึ้นไม่เป็นผมไม่รู้ว่ามันเลขตัวอะไร คือมันอยู่เลข6นะของปุ่มของนายเจมนะมันสามารถตั้งค่าได้นะครับแล้วช็อตนี้ยังไงซิกแซกหลบมา60วิผ่านไปครับแต่เหมือนปุ่มมันปรับนะคนป่าพยายามมาช่วยนะแต่ช็อตนี้ไม่น่าจะรอดแล้วครับมีการโยกหลอกไป1ครั้งนะ แต่ก็ไม่รอดเหมือนเดิม แล้วเหมือนจะมาล้มเครื่องเพื่อนด้วยนะสิ่งที่ไม่ควรทำครับใน rank เกมที่ทุกคนได้ดูอยู่เนี่ยเป็นเกมจากใน rank ทั้งหมดนะผมบอกก่อน แต่ถึงนายเจมเนี่ยเขาจะบอกว่าสาวน้อยไม่เก่งยังไงเนี่ยครับแต่ผมมี อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่าเซอร์ไพรส์ของเซอร์ไพรส์ละกันสิ่งที่จะมาบอกก็คือสาวน้อยเนี่ยครับ ท้ายซีซั่นเนี้ยจะมีการปรับ buff เข้ามานะโอ้โหช่วยปุ๊บโดนเลยจะมีการปรับ buff เข้ามาครับให้สาวน้อยเนี่ยเก่งขึ้นแต่ตอนนี้ผมยังไม่รู้นะครับว่า buff อะไร ก็ main สาวน้อยก็ถือว่านายเจมเอามาปลอบใจแล้วกัน <laughs> จากที่แกโดนแน่นายเจมก็จะได้แบบอย่างน้อยเขาก็มีอะไรมาให้เขาก็เลยมีข่าวมาให้ซะหน่อย ก็นั่นแหละ ผมคิดว่าอาจจะเป็นการปรับ cooldown ก็ได้นะ การปรับ cooldown แล้วก็ทำให้สาวน้อยเนี่ยครับสามารถ cancel stun ได้โอ้โหดูคำ cancel นั่นแหละ cancel stun ได้ แล้วก็อาจจะ ไม่รู้อะนายเจมก็ไม่รู้เหมือนกัน อาจจะ teleport ตอนจังหวะหัวใจเต้น ในระยะที่ไม่เต้นแรงก็ได้มั้งอาจจะมีระยะแบบ10 เมตร20 เมตรเขียนมาบอกเลยอะไรประมาณนั้นอะ แล้วช็อตนี้ก็บินเรียบร้อยนะไปดูเกมถัดไปกันดีกว่าทุกคน และถ้าจะเติมเนี่ยครับอย่าลืมเติมผ่านร้านไหนทุกคนขอฟังเสียงให้ชื่นใจหน่อยสิ นั่นแหละร้าน The Hunt Shop ของเรานั่นเองนะ skin Angel of Death เนี่ยครับเข้ามาแล้วแล้วก็ skin แจ็คเนี่ยมันต้องซื้อใช่ไหมถ้าใครอยากเติมแบบถูกๆก็นั่นแหละทักเข้าไปในไลน์ได้นะ add ไลน์ได้เลยเนาะ แต่ในเจมต้องบอกตรงๆเลยนะว่า skin ของน้องเนี่ยครับ skin ของน้องเนี่ยสวยมากนะ สวยน่ารักมากผมพูดตรงๆเลย skin ของสาวน้อยเนี่ยเอาแล้วจังหวะนี้โดนเปิดแผลอย่างไวครับ อย่างนี้ยังไงจะล้มไวเหมือนเกมนั้นหรือเปล่า จะล้มไวเหมือนเกมแรกหรือเปล่า ต้องบอกก่อนว่าถ้าล้มไวเหมือนเกมแรกเนี่ยครับก็เละแน่นอนนะแล้วมีการยิงขั้วน้ำเงินมาครับเพื่อนยังเปลี่ยนช่วยไม่ได้มีการผลักกระดาษไปอีกหนึ่งครั้ง ช็อตนี้เล่นวนหน้าต่างครับแต่ฮันก็ดักทางได้เนาะ ยังไง ต้องพับไม้แล้วนะช็อตนี้ จะข้ามหน้าต่างดักอีกไหมถ้าข้ามเนี่ยครับอาจจะโดนยิงนะ นั่นไงพูดยังไม่ทันขาดคำ ใช้กระดาษไปอีกหนึ่งครั้งครับแล้วช็อตนี้ไม่มีใครเปลี่ยนขั้วช่วยเลยนะ เอาแล้วเสีย first step ไปให้ฮันครับเสีย first step คืออะไรเสียจังหวะแบบง่ายๆเดินกลับไปนั่นแหละเดินกลับไปใกล้ระยะของเขาอ่ะอธิบายคร่าวๆแล้วกัน พุ่งก็เสียฟรีครับช็อตนี้ อ่ะ มีการข้ามครับฮันจ่ายดิ้งมา60วิเฉยเลยนะ60วิแบบงงๆ ถ้านับแผลเนี่ยครับน่าจะประมาณ3แผลนะก็3แผลก็เท่ากับหมอจิตใช่ไหมประมาณนั้นแหละ ก็ยังจะ60วิได้ครับมาพูดถึงเรื่องสาวน้อยกลับมาทุกคน สาวน้อยเนี่ยครับถ้าถามว่า tier อะไรนะ ผมไม่รู้ว่าทุกคนให้ tier อะไรกันบ้างแต่สำหรับนายเจมส์ให้เกือบล่างสุด คือถ้ามันมีอะไรที่ล่างสุดอยู่สาวน้อยอ่ะมันจะอยู่เกือบล่างสุด ผมรู้สึกว่ามันประมาณนั้นแหละ เพราะว่า กระดาษมันอ่ะมันใช้ยากนะใครจะบอกว่าก็แค่วางกระดาษโอ้โหก็แค่วางกระดาษ นายเจมส์นี่คือเอามือกุมหน้าผากก็แค่วางกระดาษโอเค พูดอย่างนั้นก็โอเคโอเค คือกระดาษมันอะทุกคน ไปดูก็ได้ขนาด pro player ยังใช้กระดาษให้ตัวเองโดนเบิ้ลได้ผมพูดตรงๆเลยกระดาษมันมีโอกาสโดนเบิ้ลสูงมากเนื่องจากว่า hunter เขาเห็นกระดาษมันวางตรงพื้นแล้วใช่ไหมเขาสามารถเลือก choice อื่นได้ในการที่จะเบิ้ลอย่างเช่นเกอิชาเขาก็พุ่งไปเบิ้ลหรือไม่ hunter ก็อาจจะ blink เพราะว่าเขาเห็นกระดาษมันไม่ได้ผลักทันทีโอ้โหนี่พูดรัวๆเลยนะเนี่ย คือกระดาษมันไม่ได้ผลักทันทีครับถ้ากระดาษสมมติว่าใช้ปุ๊บมันผลักปั๊บคือใช้แบบมันไม่ต้องมี delay อ่ะใช้แต่คำเนี้ยมันไม่ต้องมี delay แบบขอให้มันวางปุ๊บมันผลักเลย วางปุ๊บผลักเลยไม่ต้องแบบวางปุ๊บแล้วก็มา ฟืดเนี่ยค่อยๆฟืดเนี่ยมันไอเสียเวลาตรงเนี้ยผมว่าควรปรับนะทีมงานฟังอยู่ใช่ไหมปรับซะ ปรับซะตรงเนี้ยขอให้วางกระดาษปุ๊บผลักเลยไม่ต้องรอ จบกันไป แล้วช็อตนี้ hunter มีการลงนะจะเห็นได้นะครับว่าสาวน้อยเนี่ยครับเหมือนจะมีการหลอกเดินเข้ากลาง map แล้วก็ฉีกย้อนกลับไปตรงป่านะ hunter ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเดินมากลาง map แล้วก็คงไม่กลับไปจุดเดิมหรอกมั้งอะไรประมาณนั้นแหละ ช็อตนี้เลือกที่จะเปลี่ยนคนครับ เกมยังไม่ขาดนะเกมยังมีอยู่ ยังมีทรงอยู่ครับ แต่ก็เสียแหละ เพราะว่าต้องเปลี่ยนคนนะ แล้วฟาดไปอีกหนึ่งครั้งนะ คือ60วิผมมองว่าปุโรหิตเนี่ย60วิมันไม่ได้จุกนานนะผมพูดตรงๆเลยไม่ได้นานนะเพราะว่า แผลมันมีการทดแผล60วิผมถือว่า กลางๆกลางๆออกไป ไวหน่อย จริงๆมันน่าจะต้องสัก80วิ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับตัวละครด้วยนะทุกคนแล้วช็อตนี้โดนไปครับ ขึ้นอยู่กับตัวละครแล้วก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนด้วยบางทีเพื่อน <laughs> อาจจะใจร้ายเพื่อนใจร้ายนี่ก็นั่นแหละนะไม่หรอกบางทีรับไปมันอาจจะไม่คุ้มไงสู้เก็บแผลไว้มาช่วยจะดีกว่าอะไรประมาณนั้นแหละ แล้วช็อตนี้เหมือนจะโดนโซนเครื่องครับจะเอายังไงกันแน่นะ hunter เนี่ยครับจะเปลี่ยนมาไล่สาวน้อยเลยหรือเปล่า หรือว่าจะยอมยืนโซนเครื่อง หรือจะลากมาโซนเก้าอี้ จังหวะนี้โดนไปหนึ่งแผลครับถ้าฉีกไม่ได้ไกลเนี่ยครับโดนย้ำเครื่องแน่นอนนะโดนลากมาโซนเก้าอี้นั่นแหละ เนี่ยจะเป็นเก้าอี้ตรงนั้นอ่ะทุกคนเห็นไหมตรงแทงอ้วนๆนั่นแหละจะเป็นตรงนั้นแหละ แล้วช็อตนี้เหมือนจะตามไปเก็บแผลเมอร์เซนครับแล้วก็รับไปหนึ่งแผลด้วยนะ มีการวางขั้วไปก่อนครับ ให้ทายครับว่าเก้าอี้ตัวไหนจะถูกเลือก นะใครทายถูกบ้าง เก้าอี้ตรงแทงอ้วนๆนั่นแหละ โดนโซนแน่นอนครับช็อตนี้ แต่เครื่องก็ไม่ได้น้อยนะ แต่ถึงเครื่องได้เยอะเนี่ยครับก็อย่าลืมว่ามันเป็นปุโรหิตนะทุกคนมันปั่นช้า มากอะ เพราะว่ามันต้องแชร์กันกับเครื่องอื่น แล้วช็อตนี้เมอร์เซนโดนไปหนึ่งครั้งก่อนครับ ยังไม่จับไปวางเก้าอี้ด้วยนะ เช็คฮิวนิดนึง แล้วเครื่องประมาณ 90 ได้ครับ 95 นะ ช็อตนี้ถ้าใครเป็นปุโรหิตอะไรที่ต้องทำนั่นแหละคือตัดขั้วเครื่องนี้ออก เขาทำถูกแล้วนะทุกคนเพราะถ้าไม่ตัดออกเนี่ยครับเครื่องนี้จะถูกอีกเครื่องนึงโอนมาจนเสร็จ คือเครื่องของเซียนั่นแหละ แต่ช็อตนี้ช่วยกันไปได้ครับแล้วก็บล็อกเนาะ เพราะถ้าไม่บล็อกเนี่ยครับอย่าลืมนะว่าวัตถุโบราณเนี่ยครับเขาบินแล้วนะ ช็อตนี้ฮันเหมือนจะลังเลครับว่าจะเอายังไงดีนะกับชีวิต เหมือนจะไปอุ้มเมอร์เซนนะ แต่ก็เอ๊ะจะไปไล่ วัตถุโบราณดีหรือเปล่านี่มีการลังเล ไปปัก ripper ไว้เครื่องก่อนนะแล้วค่อยมาอุ้ม เมอร์เซนมีการลุกแล้วก็เหมือนจะปอกแขนหนีหรือเปล่า ช็อตนี้ก็อาจจะถือว่าต้องไปดูอีกเครื่องหนึ่งนะอาจจะต้องเปิดใหม่ เมอร์เซนโดนไปครับแล้วก็เสียล้มด้วยนะ แต่มีการมาช่วยกันจากทางด้านนักวัตถุโบราณครับมาช่วยเพื่อนไปได้ ช็อตนี้ก็ไม่ต้องรีบนะทุกคนเพราะว่าเมอร์เซนเนี่ยครับเขาเพิ่งนั่งนะ ก็แค่ regroup กันไปชิวๆ ค่อยๆฮิวไปครับช็อตนี้ จังหวะนี้ hunter น่าจะกุมขมับแล้วนะ อาจจะต้องกุมขมับแล้วอ่ะ มันจะมีการเห็นแล้วครับ hunter แล้ววัตถุโบราณจะเสี่ยงเลยหรือเปล่าตัวเองก็ phase สุดท้ายนะ แล้วเหมือนเขาจะจุดได้ครับ เมอร์เซนยังนั่งอยู่ก็คงไม่ใช่ปัญหาอะไรใหญ่หลวง แล้วช่วยทัน phase ด้วยนะ เสียโดนแทนครับแต่ก็ไม่น่าเป็นไร อ่ะมาดูกันสักเล็กน้อย เมอร์เซนโดนไปครับ โอกาสตอนนี้มีโอกาสเสมอค่อนข้างที่จะ สูงนะถามว่าสูงไหมก็สูงอยู่นะ เพราะว่าถ้าเซียล้มอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเซียล้มอยู่ตรงนี้เมอร์เซนก็อยู่นี่ตาแดงเขายังเหลือเยอะอยู่นะทุกคนถ้าเขายืนเฝ้านี่คือจบเลยนะเอาเสมอได้นะ เนี่ยถ้ายืนเฝ้า แต่เหมือน hunter จะมีความโลภในใจอยู่ครับ ความโลภแบบนี้เซียลุกมาช่วยเพื่อนนะ วัตถุโบราณบินแล้วครับ แต่ไม่รู้ว่าสองคนนั้นจะวิ่งออกประตูทันหรือเปล่านะ ต้องพูดว่านิดเดียวจริงๆนะ คือถ้าเซียไม่ได้เอาพุ่งมาน่าจะลุกไม่ทันเพราะว่าติดปีเปอร์ แล้วก็เรียบร้อยครับเกมนี้ แล้วเกมนี้เป็นเกอิชานะอ่ะเราลืมพูดถึงเรื่องอะไรไปหรือเปล่าเรื่อง tier เราพูดแล้วใช่ไหมแล้วก็จะมีตัวแก้ทางตัวแพ้ทางของสาวน้อยใช่ไหมทุกคน ตัวแก้ทางแพ้ทางเนี่ยครับผมมองว่า คือ อันแน่ๆครับสาวน้อยเนี่ยแพ้บิงอย่างใหญ่หลวงนะคือ ไอตัวที่บอกว่าแพ้บิงเนี่ยมันไม่ทุกตัวมันโดนมันไม่ชอบบิงอยู่แล้วอ่ะอันนี้เราต้องเข้าใจก่อนแต่ตัวที่แพ้บิงเนี่ยครับคือตัวอะไรคือตัวประเภทที่ว่า เราใช้ skill อะไรไปแล้วอ่ะมันมีโอกาสที่จะโดนเบิ้ลแผลสูงยกตัวอย่างเลยนะ1นอตัน2อะไร2ก็คือสาวน้อยเนี่ยแหละ คือถ้าใช้ไม่กะจังหวะให้ดีหรือว่านับเวลาการ blink เนี่ยครับผมบอกเลยว่า enjoy ครับผม <laughs> enjoy ครับ แล้วช็อตนี้เหลี่ยมนี้เกอิชาอาจจะไม่ชอบใจนะ วนๆกันไปกับลูกาครับลูกาก็ยังวนๆอยู่ ยังวนๆเกอิชาก็ไม่พุ่งด้วยนะ โดนไป1แผลครับ สาวน้อยเนี่ย ผมว่าอาจจะเอาไว้ อันนั้นได้นะเจอแอนน่ะถ้าเป็น main สาวน้อยน่าจะวางกระดาษตอนที่แอนพุ่งมาอย่างเงี้ย อาจจะพอได้นะ คิดว่าอาจจะพอได้ แต่ก็ไม่รู้ว่าเขาจะใบ้แมวทันหรือเปล่าอาจจะวัดเหลี่ยมกันไป อีกตัวหนึ่งเหรอ ผมว่าโจ๊กเกอร์ไม่น่าโจ๊กเกอร์มันหักหลบได้อะจะบอกว่าแพ้ทางแก้ทางโจ๊กเกอร์ผมว่าไม่อะเพราะว่าโจ๊กเกอร์เนี่ยครับ rank บนๆเนี่ยเขาโยกกันแบบ อย่างกับอยู่ในคลับอะ โยกซ้ายโยกขวาโยกหลอกโยกหลอกโอ้โห โยกจนตาลายพูดตรงๆเลย จะบอกว่าตัวอะไร คือกำก็ สาวน้อยข้อดีอย่างหนึ่งครับมาพูดถึงข้อดีของสาวน้อยดีกว่าสาวน้อยเนี่ยครับข้อดีคือท้ายเกมนะท้ายเกมเนี่ยสาวน้อยสามารถรออยู่ตรงกลาง map ได้ เพื่อที่ว่าจะรอช่วยเพื่อนเวลาที่ hunter เนี่ยครับไปอีกประตูอีกฝั่งหนึ่งใช่ไหมแล้วมีคนนั่งอยู่เนี่ยสาวน้อยสามารถไปช่วยเพื่อนได้ เพราะว่าถ้าสมมติ hunter ยืนเฝ้าเนี่ยครับสาวน้อยก็สามารถอะไรทุกคน สามารถ teleport ไปหาคนที่อยู่ประตูได้ฉะนั้นเนี่ยมันมีข้อดีตรงนี้นั่นเองนะตอนท้ายเกม แต่ถ้าโดนเจอเนี่ยอาจจะช่วยไม่ได้นะพูดตรงๆเหลือมันก็มีอยู่2อย่างอะเราแอบไม่เนียนแล้วช็อตนี้มีการพับไม้ละอะไรเอ่ยนี่ <laughs> signature ของช่อง มันก็อาจจะมีอยู่2อย่างครับ1เราแอบไม่เนียนนะกับ2ก็คือ hunter เขาตาดีแล้วเขาดวงดีเดินมาเจอมี2อย่าง แล้วช็อตนี้พุ่งหลบได้ครับ มีการเล่นเหลี่ยมเดียวกับของลูก้าลูก้าเหลือไม้ไว้เต็มเลยนะ มีการปัก ripper ไว้ครับเสียงกลองดังป้อง วางกระดาษไป1ครั้ง เกอิชา skill ไม่เต็มเนี่ยครับไม่ต้องกลัวอะไรขนาดนั้นนะ เพราะยังไงกระดาษผลักทันอยู่แล้วครับ แต่ถ้าเราต้องกะดีๆนะเราต้องกะดีๆ ถ้าสมมุติว่าเขา skill เต็มอย่างเงี้ยแล้วแบบเขาพุ่งมาแล้วเราไปกดกระดาษเนี่ยมีโอกาสที่จะโดนเบิ้ลสูงนะ แต่ผมก็มองว่าตัวอีกตัวหนึ่ง มันดีกว่ากันเยอะนะคือตัวอะไรทุกคนผมให้ทายแล้วกันตัวที่คล้ายกับสาวน้อย แล้วผมมองว่ามันดี ให้ทุกคนทายแล้วกัน ตัวที่คุณสมบัติคล้ายๆกันเลย แต่ดีกว่า ตัวอะไรทุกคน 3 2 1 Princess ไม่ยากเลย ไม่ยากเลยจริงๆ Princess คุณสมบัติแทบจะเหมือนกันแถมดีกว่าคืออะไรคือท้ายเกมสามารถรออยู่กลางๆ map ได้อะแล้วก็เปิด warp กลับแถมเปิด warp ไปหาเพื่อนทิ้ง warp ได้ด้วยไม่เหมือนสาวน้อยสาวน้อยไปได้แค่ตัวเองนะ Princess นี่คือเอาเพื่อนไปได้ด้วยให้เพื่อนไปกลับไปกลับได้ด้วย สมมุติว่าฮันโซนเก้าอี้เฝ้าเก้าอี้เปิด warp ขู่ก็ได้ หรืออะไรอีกหรือฮิวไวด้วยมีฮิวไวต่างหาก แถมเปิด warp ผมว่า warp กับกระดาษผมว่า warp ดีกว่านะเอาจริงๆอ่ะ คือ warp มันสามารถเพื่อนสามารถเข้าไปได้อ่ะ Princess ต่ออย่างว่าครับ Princess ใน rank เนี่ยมันโดนแบนไปเยอะมากนะ ถ้าจะตัวอื่นนะ ตัวอื่นผมก็นึกไม่ออกเหมือนกันนะตอนนี้ <laughs> ถ้าเปิดดูอาจจะนึกออกอยู่ แต่ถามว่าตัวไหนดีกว่าสาวน้อยแน่ๆผมแนะนำ Princess ดีกว่า แล้วช็อตนี้อุ้มไปครับ ยังไง มีการวางนะแล้วก็โดน stun ครับเครื่องยังไม่เตรียมนะช็อตนี้ เอาแล้วเหมือนลูก้าเขาจะ ping หรือเปล่าเห็นยืนนิ่งไปแป๊บหนึ่ง อ่ะ stun มาครับช็อตนี้แล้วเครื่องเตรียมแล้วด้วยนะ จุดไปครับ ไปดูฝั่งเกอิชานิดนึง แล้วพุ่งมาครับช็อตนี้ไม่น่าจะรอดนะ มีสายฟ้ายื้อได้อยู่ ยังไง ไม่รอดละ enjoy ครับผม เพื่อนเปิดประตูไม่น่าจะทันครับช็อตนี้พูดตรงๆเลย เสียดายนะเขาจุกตอนต้นเกมไปนานนะแต่ว่าตอนท้ายเกมเนี่ยครับไปโดนไวหน่อยเนาะ แล้วยังไงเอ่ย hunter มี teleport อยู่ในมือครับช็อตนี้ไม่น่าจะรอด ฝั่งเซอร์ก็รู้กันนะว่า hunter จะ tele มา แล้วเกอิชาเหมือนจะกลับมาทันด้วยนะทุกคน เนี่ยเพราะว่ายังไม่ถึงประตูเลย อ่ะมาต่อกันที่สาวน้อย <laughs> สรุปจะเอาเรื่องอะไรกันแน่ สาวน้อยหรืออะไรบ้างนะ ตัวแพ้ทางใช่ไหมตัวแพ้ทางก็ ตัวอะไรนะผมก็ไม่ใช่ main สาวน้อยทุกคนผมอาจจะอธิบายไม่ได้ละเอียด 100% ผมต้องพูดตรงๆนะผมไม่ใช่ main สาวน้อย ถ้าตัวที่สาวน้อยแก้ทางนะผมไม่อยากใช้คำว่าแก้ทางใช้คำว่ารับมือดีกว่า น่าจะประมาณ Undead อะ Undead กับแอนอาจจะพอรับมือได้นะ หลักๆอาจจะเป็น Undead เพราะว่าสามารถ teleport ไป heal เพื่อนได้อ่ะแล้วตอนที่จังหวะที่ลุกเองอ่ะก็สามารถ teleport ไปให้เพื่อน heal ผมก็เลยคิดว่าน่าจะเป็น Undead นี่แหละที่สาวน้อยแก้ทางนะ แต่พูดตรงๆว่ามันอาจจะแก้ทางแค่การฮิวไง ไอกระดาษมันอะอย่าลืมว่ากระดาษมันอะใช้กับ undead ไม่ได้นะ ตอนที่ undead แบบเกจเกิน 50อะ ก็ไม่ได้แล้ว ผมก็เลย รู้สึกว่ามันไม่ได้แก้ทางขนาดนั้นไงทุกคน ผมก็เลยคิดว่าอาจจะพอรับมือได้ตอนที่ล้มอะตอนที่ล้มหรือตอนฮิวเพื่อน แต่ตอนที่แบบใช้กระดาษอย่างเงี้ย ผมว่ามันไม่ได้ขนาดนั้นน่ะ และอีกอย่างหนึ่งกระดาษของสาวน้อย <laughs> ใช้จังหวะชุลมุนซับเพื่อนนี่แทบไม่ได้เลยนะ บางคนอาจจะบอกว่าเอ้ย ถ้าเราก็ต้องสิงสิ ถ้าเราสิงเนี่ยเราน่าจะใช้กระดาษได้ดีขึ้น บางทีอะทุกคนถึงสิงเพื่อนไปก็จริงนะ บางทีสิงเพื่อนไปแล้วเพื่อนโดนเบิ้ล <laughs> ก็มีอันนี้ ก็ต้องบอกก่อน อ่ะทุกคน โอ้โหถ้าให้พูดเรื่องสาวน้อยผมน่าจะพูดได้ยาวเลยเนี่ย เรามารีวิว skin นะอย่าลืม skin นี้แหละครับ ผมต้องบอกเลยว่าเป็น skin ที่น่ารักมาก แก้มเนี่ยดูป่องๆ ทุกคนดูท่านี้สิ น้องน่ารักมากครับ ผมว่าถ้าใครเป็นแฟนคลับ Angel of Death เนี่ยต้องมีนะ skin นี้ skin นี้ต้องมีจริงๆถึงแม้เจมส์จะบอกว่าสาวน้อยยังไม่เก่งแต่ คือ skin มันสวยอ่ะ ผมว่าต้องเก็บเนี่ยดูเฉพาะท่าถ่ายรูปเนี่ยคือแบบเอ็นดูน้องมากอ่ะทุกคน นี่ แล้วก็พอได้ skin นี้เราปุ๊บเราก็ไปป่วนเพื่อนใน rank ได้ <laughs> แล้วเราก็ไปผลักกระดาษอะไรให้เพื่อนโดนเบิ้ลยังไงล่ะ จะเป็นเด็กผี เด็กผีที่หลายคนเรียกกัน นี่นะครับเฮ้ย ผมลืมอัดรายละเอียดของ skin มาให้ดูเลย อ่ะดูท่าทางไปก่อนแล้วกันทุกคน ดูท่าทางจากใน map นะอ่ะถ้าใครอยากตามดูอนิเมะเรื่องนี้นะครับผมจะขอนอกเรื่องนิดนึงนะอนิเมะเรื่องนี้ครับจะกล่าวถึงเรเชลก็คือน้องคนนี้นั่นแหละน้อง skin นี้นั่นแหละอ่ะถ้าใครไม่เคยดูเรื่องนี้เลยนะเรเชลเนี่ยครับตื่นขึ้นมาพบว่าตัวเองเนี่ยอยู่ในตึกร้างแห่งหนึ่ง ซึ่งไม่รู้ว่าตึกร้างเนี่ยอยู่ที่ไหนแต่รู้แน่ๆว่าตัวเองอ่ะอยู่ในตึกร้างและอยู่ชั้นใต้ดิน และจากนั้นเนี่ยครับเรเชลก็พยายามหาทางออก แล้วพอเธอหาทางออกเนี่ยครับเธอก็ไปเจอกับชายผู้สวมผ้าพันแผลที่มีชื่อว่าแซคหรือก็คือคนที่มาเป็น skin แจ็คของเรานั่นแหละโดยถ้าผมจำไม่ผิดนะเรเชลเนี่ยครับเหมือนว่าเธอเนี่ยจะไม่ได้อยากมีชีวิตอยู่ต่อ และเธอเนี่ยครับเป็นคนที่ไม่แสดงอารมณ์หรือว่าสีหน้าใดๆเลย พอแซคเห็นเนี่ยครับเนื่องจากแซคเนี่ยเป็นตัวละครที่เป็นฆาตกรแซคเขาก็เลยพยายามที่จะกำจัดเรเชล แต่ด้วยเรเชลเนี่ยครับเธอไม่แสดงสีหน้าอะไรเลยแซคก็เลยรู้สึกว่าการที่จะกำจัดคนที่ไม่แสดงอารมณ์อะไรเลยเนี่ยมันรู้สึกว่า มันไม่มีความสุขไม่ happy เขาก็เลยพยายามพาเธอออกไปจากสถานที่แห่งนั้น ก็บทสรุปเนี่ยครับเป็นยังไงก็ไปตามดูกันแล้วกันทุกคนผมก็เล่าเท่าที่ผมจำได้นั่นแหละแล้วก็หาข้อมูลมานิดนึงนิดนึงเพราะไปหารูปมาด้วยเพื่อที่ว่าจะเอารูปเนี่ยครับมาเปรียบเทียบกันนะว่า skin เนี่ยมันเหมือนกับต้นฉบับหรือเปล่า ถ้าที่ผมเห็นนะ โดยรวมอะชุดอะมันก็เหมือนกับต้นฉบับนั่นแหละทุกคนผมว่า น้องเนี่ยครับออกมาน่ารักมาก แต่ ถ้าจะตินิดนึงนะคือ สีหน้าของน้องเนี่ยครับมันดูเป็นแก้มป่องๆอ่ะ เพราะเนื่องจากเรเชลเนี่ยครับตัวละครอย่างเรเชลเนี่ยเธอไม่แสดงสีหน้าคือเธอจะหน้านิ่งมาก แต่ด้วยแก้มของน้องที่มันป่องๆอะทุกคนมันก็เลยรู้สึกว่ามันน่าเอ็นดูนะมันนั่นแหละแต่ว่าเขาก็ทำหน้านิ่งมานะถ้าซูมดีๆเนี่ยครับน้องเนี่ย skin จะหน้านิ่งนะจะไม่มีอะไรยิ้มและพอถ้าเราไม่ขยับอะไรเนี่ยครับดูทุกคนน้องจะแสดงอาการสั่นและหวาดกลัว เนื่องจากตัวละครเนี่ยครับต้องไปดูเองผมเกริ่นให้เท่านั้นแหละทุกคน อย่าลืมกดไลค์ให้กันหน่อยแล้วกันเพราะว่านายเจมส์ก็เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว <laughs> เป็นทั้งอะไรมาบอกว่าเป็นยังไงบ้างแล้วก็บอกว่า tier อะไรแล้วก็บอกมันควรปรับอะไรแล้วก็บอกเนื้อเรื่องตัวละครมารีวิว skin อีกแต่ว่าคลิปนี้เป็นคลิปรีวิวอยู่แล้ว แทบจะเป็นทุกอย่างละทุกคนฝากกดไลค์หน่อยแล้วกัน และอย่าลืมแปรงฟันกันด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณสมาชิกทั้งหมดกันด้วยนะครับถ้ามีอะไรแก้ไขตรงไหนเนี่ยครับหรือว่าให้ข้อมูลเกี่ยวกับสาวน้อยหรือว่าเทคนิคการเล่นสาวน้อยอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะทุกคนอย่าเก็บไว้คนเดียวมาแบ่งปันกันด้วยถ้ามีข้อมูลหรือว่าเทคนิคอะไรแบบที่นายเจมไม่รู้เพราะอย่างที่บอกว่าผมไม่ใช่เมนสาวน้อย